สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้พบกับผมอาร์ตี้ สตูดิโอนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์กันนะครับผม ครับผมมื้อนี้นะครับพบกับผมคือเก่านะครับผม มื้อนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับในเรื่องของ ประวัติความเป็นมาของแคนนะครับผม ว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นแคนนะครับแคนนี่มาแต่ไสนะครับ มาเข้าเรื่องเลยครับแคนนี่ก็คือว่าเป็นเครื่องดนตรีนะครับโบราณเก่าแก่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีอายุมาแล้วนี่ประมาณบ่ต่ำกว่า 3,000 ปีครับผมจากตำนานที่ผมฟังจากอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นบอกมานะครับผม แคนนี่เป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่โบราณนะครับโดยเขาพบโดยนักวิชาการนะครับจากผมไปอ่านมานะครับเพราะว่า แคนนี่ไปพบพ้อหลักฐานนะครับทางโบราณคดีนะครับอยู่ทางประเทศเวียดนามนะครับผม เขาพ้อขวานสำริดมั้งครับ ครับขวานสำริด แล้วก็เป็นรูปของ เป็นคนคล้ายๆว่าถือแคนนะครับ เป็นคนคล้ายๆว่าถือแคนนะครับผม ก็เลย มีจุดมุ่งหมายหันนะครับ วันนี้นะครับ เขาก็มีนะครับตำนานเรื่องหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้มีสร้างขึ้นมานะครับว่าเกี่ยวกับตำนานของแคนนะครับผม ครับผมก็จะบอกให้ฟังว่า ในกาลครั้งหนึ่งนะครับโอ้ยลิ้นพันกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมมี นายพรานผู้หนึ่งนะครับ มันเข้าไปในป่านะครับ เข้าไปป่าไปล่าสัตว์นะครับ ตามปกตินะครับผมเพิ่นก็เข้าไปในป่าบักเลิกแหละครับ เพิ่นละย่างไปเพิ่นละไปพ้อกับอัน นกกาละเวกครับเพิ่นละได้ยินเสียงฮ้องนกกาละเวก ฮ้อง เพิ่นละว่าโอ้คือม่วนคักแท้น้อว่าซั่น ฟังแล้วมันม่วนสนอหูเพิ่นก็เลย ตอนกลับนะครับเพิ่นกลับออกจากป่ามาเพิ่นก็ไปกราบทูลนะครับพระราชานะครับ ว่า เข้าป่าไปได้ยินนกกาละเสียงนกกาละเวกฮ้องม่วนม่วนนะครับ พระราชาได้ยินดังนั้นนะครับก็เลย อยากได้ยินนะครับบัดนี้ก็เลยให้นายพรานนะครับพาเขาไปฟังเบิ่ง ว่ามันฮ้องแนวใดมันสิฮ้องม่วนแท้นะครับ เมื่อ พระราชานะครับได้ตรัสอย่างนั้นแล้วนะครับนายพรานก็เลย พานะครับพระราชาเข้าไปในป่าบัดนี้หม้องที่เจ้าของไปนั่นแหละครับ เข้าไปแล้วพระราชาก็ได้ยินเสียงครับนกกระเวกฮ้องเพิ่นก็มักหลายครับบัดพระราชา ว่าคือม่วนแท้บัดนี้ พอกลับมาถึงเมืองแล้วบัดนี้ เพิ่นก็คิดพ้อนกอันนั้นนะครับนกกระเวกนะครับ ก็เลยคิดว่าให้ท่านเสนาอามาตย์นะครับไปป่าวประกาศครับทั่วเมืองนะครับว่า อันผู้ใดนะครับ เฮ็ดเครื่องดนตรี นี่คือเสียงนกกระเวกนะเพิ่นสิมอบ พุ่มทุนรางวัลให้อย่างงามเลยนะครับผม บัดนี้เมื่อป่าวประกาศไปแล้วก็มีชาวบ้านนะครับต่างพากัน ประดิษฐ์สร้างเครื่องดนตรีขึ้นมานะครับบัดนี้ ต่างคนก็ต่างสร้างนะครับแล้วก็มี แต่ว่ามีหญิงหม้ายผู้หนึ่งนะครับ ก็ได้ยินป่าวประกาศนั้นเพิ่นก็ เฮ็ดจั่งนี้เพิ่นก็เฮ็ดสร้างเครื่องดนตรีกันครับเพิ่นก็ หาไม้นะครับมาประกอบครับไม้ไผ่ไม้หยังเนี่ยครับมาประกอบ มาเฮ็ดแล้ว ออกมาเป็นแคนจั่งซี้นะครับ นี่นะครับเป็นแคนจั่งซี้ นี่นะครับเป็นแคน เฮ็ดว่าเอาไม้มาประกอบกันเอาไม้ติดกัน แล้วเป่าเฮ็ดมันมีเสียงนะครับ ก็เลยเอิ้นนี่เพิ่นมือเข้าเฝ้าบัดครับทุกคนเฮ็ดแล้วแล้วก็นำเครื่องดนตรีไปเป่าให้พระราชาฟังนะครับ แต่ละคนก็เฮ็ดดนตรีต่างกันไปแหล้วครับบางคนก็เป่าออกอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่ง แต่บัดของหญิงหม้ายผู้นี้ไปเป่าพระราชาฟังพระราชาก็มักหลายครับบัดนี้ ก็เลย ครับยกย่องนะครับ ภูมิรางวัลบำเหน็จให้ หญิงหม้ายนะครับว่าเสียงเฮ็ดเสียงแคนนะครับคือเสียงนกกระเวกนะครับผม เพิ่นก็เลยว่า เฮาสิตั้งชื่อเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าแคนนะครับ นี่แหละครับก็คือ ต้นกำเนิดของแคนมานะครับที่ว่ามีประวัติมายาวนานนะครับ อันนี้ข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เพิ่นบอกให้ฟังนะครับอาจสิจริงบ่จริงแน่ก็ ขออภัยนะครับผม นี่แคนนี่เกิดจากผู้หญิงนะครับคือหญิงหม้ายผู้นั้นนะครับผมเกิดจากผู้หญิง แคนสมัยก่อนนี่ก็ เขาบอกมาว่ากับเป็นผู้หญิงนะครับเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมา เป็นผู้หญิงเป่าที่หมอแคนผู้หญิงนี่ครับ แล้วมันก็มีส่วนเนี่ยครับคือผู้หญิงก็คือว่าแคนนี่ สังเกตเบิ่งครับนี่มันสิมีเต่า เต่าก็คือเต่า ไข่เต่านะครับเต่านมเป็นนี่ครับ พอมันแคนนี่เหตุเกิดจากผู้หญิงนะครับก็เลย เรียกนี่ว่าเต่านะครับผม มานะครับ ซุมื้อนี่แคนเพิ่นก็ โอ้เพิ่นก็ดิเป็นเครื่องดนตรีนะครับใส่ในการซุมื้อนี่เป่าใส่หมอลำก็ได้นะครับ ใส่งานพิธีต่างๆงานบวงสรวงงานหยังต่างๆเช่นยกตัวอย่างของผมนี่ก็ เพิ่นก็ให้นะครับ ว่าไปเป่า บวงสรวงงานนั้นงานนี้นะครับผม ก็มีหลายอย่างครับ ครับผม ครับมื้อนี้ผมก็นำความรู้มาฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับอาจสิจริงแน่บ่จริงแน่ก็ เป็นผมก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องครับ ผมก็ฟังจากอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นบอกมานะครับผม ถ้ามักคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับหามี คลิปต่อๆไปผมก็คิดว่าสิเฮ็ดคลิปสอนแคนนะครับสำหรับคนที่ อยากฝึกแคนใหม่นะครับ อยากหัดแคนแต่เฮ็ดเป่าบ่เป็นนะครับ ผมก็ คิดว่าจะเฮ็ดคลิปสอนอยู่ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ